อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
แฟนผีรอเลย นายกเจอบอสใหญ่แมนยู ถามเมื่อไหร่จะซื้อกองหน้าชั้นนำ นายกโพสต์ภาพคุยกับเกลเซอร์ประธานร่วมของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อดถามไม่ได้เมื่อไหร่จะซื้อกองหน้าชั้นนำที่เหมาะสม นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีโพสต์ภาพพูดคุยและภาพจับมือทักทายประธานร่วมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมข้อความผ่าน X ระบุว่า ช่วงพักทานอาหารกลางวันมีโอกาสพูดคุยกับมิสเตอร์เกลเซอร์ประธานร่วมสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมเลยอดไม่ได้ต้องขอถามคำถามแทนใจใครๆ ว่าเมื่อไหร่จะซื้อกองหน้าชั้นนำที่เหมาะสมกับสโมสรระดับแมนยูสักทีครับ สบายทั้งชาติเผยตัวเลขค่าชดเชยมูรินโญ่ฟันยับตลอดอาชีพการเป็นกุนซือ ค่าชดเชยการยกเลิกสัญญาคุมทีมที่มูรินโญ่ได้รับมาตลอดเส้นทางการทำทีมมหาศาลในระดับที่อยู่สบายใช้ได้ตลอดชีพ แม้การแยกทางกับโรม่าครั้งนี้จะทำเงินเบาๆแค่สามล้านปอนด์เท่านั้นก็ตาม สื่ออังกฤษเผยค่ายกเลิกสัญญาการคุมทีมที่โชเซ่มูรินโญ่อดีตนายใหญ่แมนยูเชลซีและสเปอร์รับมาตลอดเส้นทางการทำทีม มหาศาลอยู่ในระดับที่ใช้ได้ไปตลอดชีวิตแม้การแยกทางกับโรม่าครั้งนี้จะทำเงินชดเชยเบาๆแค่สามล้านปอนด์เท่านั้น มูรินโญ่เข้าคุมโรม่าเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด พาทีมครองแชมป์ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก แต่ผลงานซีซั่นนี้ออกมาไม่สู้ดี ยี่สิบ เกมของกาโชซิลาชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ดังอยู่อันดับ เก้า อีกทั้งยังชนะแค่เกมเดียวจาก ห้า นัดหลังสุด รวมถึงตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายโคปาอิตาเลียด้วยการแพ้ลาซิโอ หนึ่งศูนย์ จนกระทั่งมีคำสั่งปลดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา มีการเปิดเผยว่ามูรินโญ่ถึงกับน้ำตาคลอเบ้าหลังได้รับแจ้งข่าวและก็มีนักเตะหลายๆคนที่ต้องเซอร์ไพรส์กับข่าวใหญ่ครั้งนี้เพราะไม่ระแคะระคายมาก่อนว่าเจ้านายจะถูกปลดกลางอากาศ ล่าสุดสปอร์ตไบเบิลเผยว่าค่าชดเชยที่โรม่าจะจ่ายให้มูรินโญ่มีมูลค่าเพียง สาม ล้านปอนด์เท่านั้น เนื่องจากสัญญาของกุนซือวัย หกสิบ เหลือถึงจนจบซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อนับรวมตลอดเส้นทางการทำทีมที่มูรินโญ่ถูกไล่ออกจากตำแหน่งมาถึง หก ครั้งพบว่าเจ้าตัวทำเงินเข้ากระเป๋าในส่วนนี้ได้มากกว่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียว การแยกทางกับเชลซีรอบแรกเพราะปัญหาไม่ลงรอยกับโรมันอับราโมวิช ตามด้วยเชลซีต้องจ่ายค่าชดเชยให้มูรินโญ่ถึง สิบแปด ล้านปอนด์ จากนั้นไปคุมเรอัลมาดริดก็ได้รับค่าชดเชยจากการโดนไล่ออกอีก สิบเจ็ด ล้านปอนด์ เมื่อกลับสู่เชลซีรอบสองการแยกทางครั้งนั้นทำให้มูรินโญ่รับเงินเข้ากระเป๋า สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ต่อมาการแยกทางกับแมนยูไนเต็ดนำมาซึ่งค่าฉีกสัญญา สิบเจ็ด ล้านปอนด์ เช่นเดียวกับอีก สิบแปด ล้านปอนด์ที่รับจากสเปอร์ ทั้งหมดทั้งมวลเมื่อบวกกับ สาม ล้านปอนด์ที่รับจากโรม่า เท่ากับมูรินโญ่รับเละที่ แปดสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์เป็นค่าชดเชย ไม่รวมค่าจ้างปกติและโบนัสอื่นๆที่ได้รับ แมนยูแสดงจุดยืนหลังมีข่าวสนใจดึงเบนเซม่ามาร่วมทัพ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธความเป็นไปได้ในการคว้าคาริมเบนเซม่ากองหน้าจากอัลเอติฮัดเข้ามายกระดับเกมรุก ทีมของเทนฮากกำลังมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ และพวกเขาตกเป็นข่าวสนใจดึงตัวอดีตหัวหอกเรอัลมาดริด อย่างไรก็ตามแมนยูยังไม่ได้ติดต่อหาตัวแทนของเบนเซม่า โดยยักษ์ใหญ่จากอังกฤษก็ไม่สนใจดึงแข้งรายนี้เช่นกัน เนื่องจากอายุและค่าเหนื่อยที่รับอยู่ถึง แปดสิบหก ล้านปอนด์ต่อปี เบนเซม่าเข้าร่วมทีมอัลอิติฮัดแบบไร้ค่าตัวเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว หลังประสบความสำเร็จกับมาดริดที่อยู่มายาวนานถึง สิบสี่ ปี อย่างไรก็ตามมีรายงานว่ากองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสมีปัญหากับผู้จัดการทีมมาเซโล กายาโด หลังจากที่เขาไม่ได้เดินทางมารายงานตัวเข้าแคมป์ปรีซีซั่น เบนเซม่ายิงไป สิบสอง ประตูจาก ยี่สิบ นัดให้กับอัลอิติฮัด กำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอน และเป็นที่เข้าใจว่าเขาอยากกลับไปเล่นในยุโรปอีกครั้ง